มีข้อมูลจากสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือ CFR ระบุว่าชาวอุยกูร์ประมาณ 11 ล้านคน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และใช้ภาษาตระกูลเตอร์กิก อาศัยอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนครับ จีนได้อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่บริเวณนี้ตั้งแต่พรรคคอมมิวนิสต์ก้าวขึ้นสู่อำนาจเมื่อปี 1949 แต่ชาวอุยกูร์บางส่วนเรียกพื้นที่บริเวณนี้ว่าเตอร์กิสถานตะวันออกนะครับ ประชาชนบางส่วนหันมาสนับสนุนการประกาศเอกราชจากจีนทำให้จีนหันมาใช้ไม้แข็งในเขตปกครองแห่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆ และเหตุก่อการร้าย 11 กันยายน ปี 2001 ได้จุดชนวนความกังวลถึงการก่อกำเนิดของแนวคิดสุดโต่งจนกลายเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของจีนครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจีนก็ได้ต่อสู้กับภัยคุกคาม 3 ประการ ครอบคลุมตั้งแต่การแบ่งแยกดินแดน แนวคิดสุดโต่งทางศาสนา ไปจนถึงการก่อการร้ายระหว่างประเทศครับ ความสำคัญของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแหล่งถ่านหินและก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ที่สุดของจีน ถือเป็นศูนย์กลางของโครงการ1แถบ1เส้นทางหรือ BRI นะครับ จีนต้องการขจัดภัยคุกคามในพื้นที่บริเวณนี้เพื่อเปิดทางไปสู่การพัฒนา จนนำไปสู่การจับกุมคุมขังและการบังคับใช้แรงงานชาวอุยกูร์เป็นจำนวนมาก แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาจีนก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการละเมิดหลักสิทธิมนุษยชน ยืนยันถึงแผนบรรเทาความยากจนในพื้นที่บริเวณนี้มาโดยตลอดครับ เมื่อไม่นานมานี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ มีรายงานของ Human Rights Watch ระบุว่าจีนบังคับใช้มาตรการควบคุมการเดินทางของชาวอุยกูร์อย่างเข้มงวด แม้ว่าจะผ่อนคลายข้อจำกัดบางส่วนเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศมากขึ้น แต่ชาวอุยกูร์ก็ยังคงต้องแจ้งเป้าหมายและรายละเอียดส่วนตัวเวลาจะเดินทางออกนอกประเทศนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อกำหนดให้แต่ละครอบครัวจะได้รับอนุญาตให้เดินทางเพียงลำพังเท่านั้น และผู้เดินทางจะไม่ได้รับอนุญาตให้ติดต่อกับผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลจีนด้วย และจีนก็ยังมีอำนาจในการควบคุมชาวอุยกูร์พลัดถิ่นในต่างประเทศให้หลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหว เพื่อให้สามารถติดต่อและเยี่ยมครอบครัวต่อไปได้